มาดูเรื่องของความรักนะคนโสดเป็นอย่างไร คนโสดในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่อย่าใจร้อนนะกับความรักอย่าเร่งรีบจนเกินไปในเรื่องของความสัมพันธ์นะที่อยากจะมีความรักดีๆอยากจะมีความมั่นคงเพราะตัวตนไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอัศวินถือเหรียญอยากจะมีรักที่มั่นคงอยากจะมีรักที่แบบได้แบบต้องการอยากได้แบบนั้นแบบนู้นแบบนี้นะไพ่ขึ้นในเรื่องของเด็กถือดาบเนี่ยคือบางทีมันแบบลุยไปก่อนแล้วทั้งที่มันไม่สนใจว่าความรักจะเป็นยังไงถึงแม้ว่าเขาจะชอบไม่ชอบยังไงก็ตามมันทำให้มันเสียโอกาสได้ด้วยดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของ พบรักนะอยู่ที่ 50% นะช่วงนี้อย่าเพิ่งไปรีบร้อนอย่าใจร้อนกับความรักมิฉะนั้นเนี่ยมันจะเสียโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์เสียโอกาสกับคนที่จะได้คบทั้งปัจจุบันถึงอนาคตมาดูวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะให้เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นนะครับทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นพระพฤหัสนะบ่งบอกเรื่องการเรียนรู้บ่งบอกเรื่องของการศึกษานะจากอดีตก็ดีจากความเป็นตัวตนตัวคุณก็ดีว่าคุณอยากจะมีความรักแบบไหนผิดพลาดมากับเรื่องอะไรนะผิดพลาดเรื่องไหนแก้ไขเรื่องนั้นนะอย่าจมปลักกับเรื่องราวในอดีตมิฉะนั้นคุณจะเปิดใจหรือว่าคุณก็จะทำอะไรตามใจตัวเองจนเกินไปนะต้องใช้ตามหลักเหตุและผลจะทำให้เป็นการพัฒนาความรักหรือการมีการเพิ่มโอกาสความรักเนี่ยเพิ่มมากขึ้นในตัวเช่นกันนะครับมาดูสิ่งที่ต้องระวังดีกว่าสิ่งที่ต้องระวังนะเป็นอย่างไร ไพ่คือเป็นฤาษีนะสิ่งที่ต้องระวังคือความ คิดน้อยไปหน่อยในเรื่องของการที่มันเหมือนใช้ใจใช้ความรู้สึกมากจนเกินไปนะบางครั้งมันเป็นสิ่งที่ต้องดูตามกาลเทศะนะบางทีใช้คำพูดกับคนนู้นคนนี้คนนั้นเนี่ยมันเป็นการลดทอนนะคุณค่าหรือจิตใจบุคคล มันทำให้ในเรื่องของการพบรักมันก็น้อยไปนะคนที่จะมาช่วยเหลือคุณคนที่จะมารักคุณคนที่จะมาชอบคุณนะหรือคนที่จะมาแบบ แนะนำให้คุณเนี่ยก็หายไปจากคำพูดจากการกระทำตัวคุณความศรัทธาตัวคุณมันก็จะลดน้อยลงไปด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของการมูกันบ้างดีกว่านะมูความรักคนโสดนะครับจะไปไหว้เทพองค์ใดดีนะดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นพระศิวะนะครับ พระศิวะนะพลังงานของความสำเร็จนะในเรื่องของความรักก็จะปัดเป่าในเรื่องต่างๆแนะนำให้คุณไปไหว้พระศิวะนะครับที่บิ๊กซีราชดำเนินนะให้ท่านปกปักรักษานะให้ท่านประทานพรนะก็จะปัดเป่ารักที่ไม่ดีออกไปได้เจอรักดีๆมากขึ้นเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้พบรักมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับสองไปขึ้นในเรื่องของท้าวทศรถนะคุณสามารถไปไหว้ที่เกสรวิลเลจนะที่เกสรวิลเลจจะเป็นท้าวจักรวาลทั้ง4นะมีทั้งท้าวทศรถท้าววิรุฬหกท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ท้าววิรูปักษ์คุณสามารถจะไปไหว้ท่านทั้ง4องค์หรือไหว้ตั้งจิตอธิษฐานถึง ท้าวทศรถให้ท่านปกปักรักษาประทานพรนะประทานพรความรักที่มีความสมบูรณ์มีความสุขมากยิ่งขึ้นแล้วก็สมหวังดังใจได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของความรักคนที่ถูกบอกเลิกบอกลานะครับเป็นอย่างไร ในเรื่องรักในอดีตเนี่ยมันเป็นมีแต่ความใจร้อนนะไปคือเป็น เด็กถือดาบไพ่ขึ้นเป็นแบบ สี่ไม้นะคือพลังงานเนี้ยมันบ่งบอกได้เหมือนกันว่าถ้าคุณเป็นแบบนี้นะคือเหมือนกับว่าจะแต่งงานกันอยู่แล้วมันจะ เป็นได้ดีอยู่แล้วแต่มันกลับมีจุดที่มันพลิกผันไพ่ขึ้นเป็น The Tower มันเป็นจุดพลิกผันที่มันมีความแบบเจ็บช้ำน้ำใจไม่ว่าจะเป็นจากเรื่องราวจากเรื่องใดๆก็ตามเนี่ยมันเป็นเรื่องพลังงานที่มันผ่านพ้นมาแล้วนะแล้วมันเป็นอยู่จุดที่ตัวคุณเองต้อง ตั้งมั่นตั้งใจหรือว่าสร้างจิตใจให้เกิดความมั่นคงมากขึ้นนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการที่รักเก่ากลับมาเนี่ยอยู่ที่ 50% นะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบกระทบกระเทือนจิตใจค่อนข้างหนักค่อนข้างแรงกับชีวิตตัวคุณนะครับแล้วในเรื่องของรักใหม่ล่ะ รักใหม่มีโอกาสนะรักใหม่มีโอกาสมีพลังงานของการที่มันต้องตัดใจต้องสร้างขวัญพลังใจตัวเองให้ดีขึ้นนะพอไม่มีพลังงานของการที่มันจมปักเรื่องเดิมๆอยู่การเปิดใจมันจะน้อยลงนะแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการได้พบรักใหม่อยู่ที่ 60% นะอยู่ที่ใจตัวคุณจะเปิดมากน้อยแค่ไหนด้วยเช่นกันเพื่อจะเปิดประตูใจเพื่อพบรักนั่นเองมาดูที่การเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่าสำหรับคนที่เอ้ยฉันอยากจะลงอยากจะ return รักเก่าๆรักใหม่ๆนะเอ้ยรักเก่าๆมันจะกลับมาได้ไหมดูสิ มีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะไพ่ขึ้นเป็นพรามวามนนะครับไพ่ขึ้นพลังงานของการเปิดเผยนะการเข้าหาการพูดคุยการสร้างความสานสัมพันธ์ในเรื่องของความรักมันขึ้นอยู่กับ ตัวคุณด้วยนะที่จะ เปิดใจให้อภัยกับสิ่งที่มันเป็นไปแต่สิ่งนี้ต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่าเข้าไปปุ๊บได้เลยนะต้องใช้เวลาเพราะว่าบางอย่างที่มันเกิดแรงที่มันกระทันหันนะแล้วไพ่ขึ้น6ถ้วยเนี่ยรักครั้งใหม่รักครั้งเก่านะไพ่ขึ้นรักครั้งเก่าเนี่ยคือมันเป็นเรื่องของการทบทวนเรื่องราวเก่าๆนะการให้มันมองเห็นถึงปัญหามองเห็นถึงสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วมองเห็นถึงข้อดีซึ่งกันและกันซึ่งสิ่งนี้มันต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะโอกาสมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากความเพียรความพยายามนั่นเองเรื่องของความรักนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของรักใหม่ล่ะจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้อย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นสุพรรณมัจฉานะไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของความสุขนะคือการลืมเรื่องราวเก่าๆไปคิดเยอะคิดมากกับเรื่องสิ่งที่ผ่านพ้นมาเรื่องของการสร้างความสุขให้เกิดขึ้นนะกับตัวคุณมันเป็นการเปิดประตูใจให้เกิดขึ้นมากกว่าและจะไปเจอคนที่ดีกว่าไปเจอคนที่มีความสุขมากกว่าไปเจอสิ่งเรื่องราวดีที่มันไม่จมปักกับเรื่องราวเดิมๆและเมื่อคุณเปิดใจแล้วเนี่ยโอกาสพบรักใหม่ๆก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูสิ่งที่ต้องระวังดีกว่านะนะสิ่งต้องระวังทำให้เปอร์เซ็นต์ลด ไพ่ขึ้นเป็น พญามัจจุราชนะพญามัจจุราชบ่งบอกเรื่องของกฎแห่งกรรมเรื่องของสิ่งที่มันผ่านพ้นมาแล้วนะเรื่องการที่มันเจอเรื่องฝังใจในเรื่องราวในอดีตยิ่งจากในอดีตเนี่ยมันเป็นเรื่องของรักที่มันเหมือนเจอเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจมาค่อนข้างแรงมันเลยทำให้มันเจ็บฝังลึกนะทำให้คุณไม่อยากจะพัฒนาความรักหรือไม่อยากจะมีความรักเลยก็มีโอกาสเป็นอย่างนั้นได้และเมื่อคุณมองแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันยิ่งทำให้พัฒนาความรักได้ยากมันยิ่งทำให้ไม่อยากจะไปไขว่หาไม่อยากจะทำอะไรเลยนะในเรื่องของสิ่งนี้มันทำให้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องความรักเก่ารักใหม่เนี่ยเปอร์เซ็นต์มันลดลงเรื่อยๆได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของความใจร้อนนะไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือดาบเนี่ยมันใจร้อนกับความสัมพันธ์จนเกินไประวังให้ดีเพราะยิ่งถ้าหากใจร้อนมากเกินไปเนี่ยมันยิ่งสานสัมพันธ์ไปได้ยากมันยิ่งทำให้สื่อสารกันแบบด้วยอารมณ์นะด้วยความใจร้อนนะคุยไม่รู้เรื่องเนี่ยต้องระวังให้ดีมันทำให้ความสัมพันธ์ต่างๆมันจึงต้อง ค่อยๆคุย ค่อยๆพูดอย่าเอาแต่ใจอย่างเดียวมันยิ่งทำให้คุยกันไม่รู้เรื่องด้วยเช่นกันนะเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยอยู่ที่ 60% นะนั้นต้องใช้ใจที่ต้องประคองคุยกันได้ดีนะมันจะไม่เกิดปัญหามันคุยยังสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้อยู่ไม่ถึงขั้นจะแตกแยกหรือไม่ดีแต่เป็นในจุดที่มันต้องสานสัมพันธ์ไปต่อมากกว่านะครับมาดูการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่าให้ในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ความสัมพันธ์นะในการพัฒนาที่ดีขึ้น ไพ่ขึ้นเป็น กันกีไพ่ขึ้นพลังงานของกันกีเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการลุยนะลุยไม่ใช่ลุยด้วยความใจร้อนลุยด้วยการเปิดอกเปิดใจคุยกันนะและอะไรที่มันผิดพลาดอะไรที่มันผิดต่อกันอะไรที่มันทำแล้วมันรู้สึกไม่สบายใจซึ่งกันและกันเนี่ยเราเริ่มต้นใหม่เราทำสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้นนะมันเป็นการพูดคุยแบบตรงไปตรงมาแล้วก็เปิดอกเปิดใจคุยกันทำให้เป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันและเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความรักก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสิ่งที่ต้องระวังดีกว่าทำให้เปอร์เซ็นต์ลดนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น สาริกานะไพ่ขึ้นสาริกานะการใช้ปากการใช้การคำพูดระวังเรื่องความพูดนะพูดจาส่อเสียดนะพูดจาเหน็บแนมพูดจากระทบกระทั่งพูดจาด้วยความแบบบางทีมันอารมณ์อ่ะมันพูดไปแล้วมันทำไปแล้วเนี่ยไม่ได้ทำให้เปอร์เซ็นต์ลดลงได้นะไม่ได้ทำให้เขาไม่สบายใจไม่ได้ทำให้ความรักมันไม่พัฒนาไปต่อต้องระวังในเรื่องความพูดให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของความรักคนมีคู่นะคนมีคู่เป็นอย่างไรนะคือเจ้าชะตาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือเหรียญเนี่ยบ่งบอกว่าคุณเนี่ยอยากจะสร้างความมั่นคงนะเราก็อยากจะสร้างครอบครัวให้ดีขึ้นตั้งแต่ในอดีตแล้วด้วยซ้ำไปแล้วก็ในเรื่องสิ่งต่างๆเนี่ยคุณพยายามจะประคองอยากให้เหมือนแบบ คู่คุณอยากได้อะไรให้ทุกอย่างนะให้ทั้งกายให้ทั้งใจให้ทั้งเวลาให้ทุกสิ่งอย่างคุณพยายามทำเต็มที่ส่วนคู่คุณมีความงอนนิดนึงนะมันเป็นเหมือนแบบจิตใจที่เขาอยากเด็กๆอ่ะไพ่คือเด็กถือดาบคือเขาก็อยากให้คุณเอาใจอยากให้คุณมีเวลาให้เยอะๆนะครับบางทีมันเหมือนคุณต้องเอาใจเขาสักหน่อยนะบางอย่างมันก็อย่าไปคิดเยอะคิดมากมันเป็นงานที่มันสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแต่ก็อะไรที่มันมากเกินไปก็ต้องคุยกันด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์มีเกณฑ์ความรักหวานชื่นเนี่ยอยู่ที่ 70% นะความรักมีความหวานชื่นแต่ก็ต้องคุยกันให้เยอะก็แล้วกันปัญหาก็จะได้ไม่เกิดในอนาคตด้วยเช่นกันนะครับมาดูวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ความรักหวานชื่นเพิ่มขึ้นนะครับทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น นะพระนารายณ์ทรงสุบรรณนะมีทั้งทรงพระนารายณ์ทรงพระ ยาครุฑนะแล้วก็ไพ่ขึ้นทรง พระราหูด้วยนะเป็นพลังงานของการพูดคุยอย่างเป็นขั้นเป็นตอนการเข้าใจซึ่งกันและกันนะการที่มันเหมือนต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่ของตัวเองนะบางคนก็เป็นช้างเท้าหน้าบางครอบครัวเป็นช้างเท้าหน้าก็ต้องยอมรับในหน้าที่ของซึ่งกันและกันนะเป็นเรื่องการที่มันเหมือนต้องเข้าใจถึงบางคนไปทำงานข้างนอกบางคนทำงานอยู่บ้านแบบนี้มันเป็นเรื่องของการที่มันเหมือนเคารพนะในเรื่องของการกระทำของกันและกันไม่ดูถูกดูแคลนกันหรือเข้าใจในความทุกข์เข้าใจในความเหนื่อยเหน็ดนะในหน้าที่ของตัวเองมันทำให้เป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วเป็นการที่มันเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นการที่จะเข้าใจสิ่งนี้มันต้องใช้ การพูดคุยการเข้าหานะในเรื่องความสัมพันธ์ที่มีความหวานชื่นมากขึ้นก็จะเกิดจากความเข้าใจนี่แหละนะครับ มาดูสิ่งที่ต้องระวังดีกว่าที่ทำให้เปอร์เซ็นต์ลดนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น ชัดเจนโอเค <laughs> คือในสิ่งที่ต้องระวังมันเป็นเรื่องการที่โอเคเพียงแค่ตัวคนเดียวนะคุณโอเคแล้วคุณมีความสุขแล้วหรือเขามีความสุขคนเดียวแล้วนะสุดท้ายแล้วมันก็ไม่เข้าใจกันนะทุกอย่างมันต้องโอเคทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างโอเคซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างเข้าใจซึ่งกันและกันนะมันเกิดจากการพูดคุยหากไม่สื่อสารหากไม่พูดคุยหากไม่พอใจไม่โอเคทั้งคู่เนี่ยปัญหาก็จะเกิดมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของการมูกันบ้างดีกว่านะมูความรักคนมีคู่นะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น ท้าววิรูปักษ์นะแนะนำให้คุณไปไหว้ที่เกสรวิลเลจนะที่นั่นก็จะมีท้าวจตุบาลทั้ง4นะมีทั้งท้าววิรูปักษ์มีทั้งท้าวเวสสุวรรณท้าววิรุฬหกท้าวทศรถนะท่านจะคอยปกปักรักษาให้กับตัวคุณหรือคู่คุณให้มีความสุขและ ท้าววิรูปักษ์เนี่ยท่านเป็นเจ้าแห่งนาคนะเวลาคุณไปวัดไปวาหรือไปที่ไหนก็ตามหรือไปต่างภาคอีสานเนี่ยก็แนะนำให้คุณไปไหว้เกี่ยวกับพญานาคเพื่อจะหนุนนำในเรื่องความรักให้มีความอุดมสมบูรณ์มีความรักที่ดีขึ้นกว่าเดิมไปด้วยเช่นกันนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของ พระแม่กวนอิมนะครับพลังงานพระแม่กวนอิมเนี่ยปกปักรักษานะแนะนำให้คุณไปไหว้ ที่มูลนิธิเทียนฟ้านะครับให้ท่านปกปักรักษาประทานพรนะให้คุณทั้งคู่มีความสุขในความรักมีความสมหวังในความรักมีความหวานชื่นมากยิ่งขึ้นนะมีความเมตตาซึ่งกันและกันหรือให้พระแม่นะกวนอิมเนี่ยเมตตาคุณทั้งคู่แล้วก็ให้คุณมีความสุขในทุกเรื่องทุกด้านกับความรักด้วยเช่นกันนะครับ